ซักเครื่องแล้วก็ไปล้างถ้วยนึ่งข้าวเช็ดเฮือนด้วยล่ะ
จ้าเมียจ๋า เฮ้ยนี่กูเป็นผัวหรือเป็นทาสวะเนี่ย
เดี๋ยวพวกเฮาแวะพักอยู่หมู่บ้านทั้งหน้ากันเนาะบักพี่น้อย ตามนั่นเลยลูกพี่ เออหมู่บ้านนี่มันเป็นจังไดวะตั้งแต่ย่างเข้ามาเห็นแต่ผู้ชาย สงสัยผู้หญิงสูญพันธุ์ไปหมดแล้วล่ะลูกพี่ เดี๋ยวก่อนอ้ายกำพร้าเขาถามแน่
มีหยัง
หมู่บ้านนี่บ่มีผู้หญิงตี
อ้าวตอนย่างเข้ามาสู่บ่ได้อ่านป้ายบ่ที่นี่มันคือหมู่บ้านเมียใหญ่ ผู้หญิงคือใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้
อ้าวแล้วผู้ชายอกสามศอกแบบเฮาเด้ซ่า
ผู้เป็นผัวอย่างพวกกูมันก็เป็นได้แค่ทาสเป็นได้แค่คนใช้ที่ถือขูดฮีดข่มเหงนั่นละกูขอเตือนมึงไว้เลยนะอย่าเอาเมียที่หมู่บ้านนี้เด็ดขาด
มึงพามหยังของมึงอยู่บักผัว
เฮ้ยซวยแล้วกู ถ้ามึงบ่อยากเป็นแบบกูอย่ามีเมียอย่ามีเมียหนีไป
เจอแบบนี้เอาสกูบ่อยากมีเมียเลยวะ
เออเมียจ๋าปิดไฟหน่อยจ้า เมียจ๋า
เฮ้ยเป็นแค่ผัวอย่าบังอาจมาใส่เมีย
เฮ้ยสัตว์เอ้ยกูปิดเองก็ได้โว้ย เมียจ๋าตื่นขึ้นมาลุกกินข้าวได้แล้วจ้ามื้อนี้ผัวเห็ดทอดไข่ก้อยกระป๋อมและกระต้มอึ่งอาหารโปรดของเมียไง
เดี๋ยวเมียขอลองซิมเบิ่งก่อนแล้วกัน
หับห้องเลยว่าเมียต้องมักอย่างแน่นอน
ทอดไข่กับบ่แซ่บก้อยกระป้อมกับปานหากหมาต้มอึ่งกับปานขี้คันค่ามีแต่หมาเท่านั้นแหละที่แดกได้
โอ้ยเป็นผัวมันก็เฮ็ดหยังบ่ถูกใจเมียเลยเนาะ
มีสิ่งเดียวนั่นละที่มึงเฮ็ดถูก
แม่นหยัง
กะถูกด่านั่นแหละ
เฮ้ยผัวฮับบ่ได้ผัวฮับบ่ได้
โอ้ยจอบเบิ่งตั้งดนถูกเมียด่าซ้ำ
เป็นผัวในหมู่บ้านนี้มันก็น่าสงสารเนาะ
ทางที่ดีอย่ามีเมียดีกว่าฮัลโหลผู้ชายสนใจมาเป็นผัวน้องนางงาบ่
นั่นผู้สาวกำลังฮ้องกำพร้าอยู่
อย่าลงกลมันนะลูกพี่บ่สั้น โอ้ยว่าบ่ทันสุดความเลยไปซะแล้ว
ว่าจังไดผู้สาวอยากได้อากำพร้าเป็นผัวสันตี
น้องเองก็ยังโสดยังซิงยังบ่มีไผมายิงทงนาน้อยน้องเลย
อย่าหลงกลมันมึงมันยังมีอนาคตที่สดใสอย่าเอามันเป็นเมียเออ
อย่ามาสอดตอนคนที่กำลังหาผัว ตกลงมึงสิยอมเป็นผัวกูบ่ ตอบมา
เออ เป็น
เย้น้องนางงาได้ผัวแล้ว
นี่มันโรงเรียนบ้ายังวะ
กะโรงเรียนสอนการเป็นผัวน่ะเด้
ปฏิโทแค่เป็นผัวก็ต้องเฮียนเลยตี
อยากเป็นผัวที่ดีก็ต้องเฮียนนะจ๊ะ มื้อนี้พวกเฮาสิมาเฮียนวิชาซิมอาหารกัน
แซ่บ
ดีหลายคนต่อไป เต็มหน้ากูเลย
บ้าเอ้ยมันแซ่บบนใดวะเค็มปะน้ำทะเลโอ้ยโปรตีนเต็มหน้ากูเลย
บ่ผ่านการเป็นผัวที่ดีถึงเมียสิเฮ็ดกินเค็มหมาบ่แดกซำใดก็ต้องเว้าว่า
แซ่บ โอ้ยกูเข้าบ่ถึงอีหลีว่ะ
วิชาต่อมาคือวิชาเซอร์ไพรส์ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้เป็นมื้อสิบสี่กุมภาผัวจะต้องมี
ชาดอกไม้สอยทอง
อีหยัง
มันก็แค่วันวันหนึ่งมันพิเศษบอนได้วะเออผิดอีกแล้วกู
วันที่สิบสี่กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์ดอกไม้สร้อยทองหรือว่าไอโฟนสิบแปดมันคือการบอกฮักที่จริงใจที่สุด
สิ่งนี้กูก็เข้าบ่ถึง
เฮ้ยผัวเมียปวดขาบีบขาให้เมียแน่
นี่กูเป็นผัวหรือว่าเป็นคนใส่กันวะเนี่ย
หลังจากบีบขาแล้วกันนี้
นั่นมันแม่นอีหยังวะ
ลกขนขี้แห่ให้เมียนำ
เฮ้ยสวยแล้วกู เอ๊ะ
หนีบหนังขี้แห่กูเฮ้ยเมียบอกแล้วว่าอย่าให้หนีบหนังเมีย อ้าวลูกพี่มานั่งให้ยังอยู่ก้องโฮมไม้นี่ล่ะ
บักผีน้อยสอยกูทีกูบ่อยากเป็นผัวที่ถือกดขี่ขูดฮีดแบบนี้อีกแล้ว
สั้นเอาแบบนี้แล้วกันลูกพี่
แบบใด
ตอนนี้ผีน้อยตั้งสมาคมพ่อบ้านใจกล้าขึ้นมา
นี่มันเสี่ยงถึงขั้นตายได้เลยได
บ่ต้องห่วงเพราะว่าสมาชิกของพวกเฮาคือบรรดาพวกผัวทั่วหมู่บ้าน
แม่นแล้วพวกเฮาจะบ่ยอมถือกดขี่ขูดฮีดอีกต่อไปถ้าเฮาบ่ลุกขึ้นต่อสู้ตอนนี้พวกเฮาก็จะกลายเป็นทาส
ถึงเวลาแล้ว
ที่พวกเฮาจะทวงคืนอำนาจจากพวกเมียทุกคนขันสั้นเอาใดเอากันสมาคมพ่อบ้านใจกล้าจงเจริญสมเสย
ผัวบักผัวเมียอยากกินข้าวแล้วเฮ้ยมึงอย่าให้กูเจอมึงเด้อกูสิจัดมึงให้นักโลด
เอากินเต็มที่รถน้องสาวมื้อนี้ไอ้จ้อยเลี้ยงเอง
โอ้ป๋าใจดีอีหลีใจดีแบบนี้เมียบ่ว่าบ่
เมีย
บักผัวมึงมึงกล้ามีเมียน้อยบ่
เฮ้ยมีเมียเออกูมีเมียน้อยหรือมันจังไดวะ
นี่มึงกล้าดิ้นกับระบบเมียเลยบ่
เออกูบ่ยอมเป็นทาสมึงตลอดชีวิตดอก
มึงบักผัวตายซะ
มึงอย่าหวังว่ามึงสิข่มเหงกูได้อีกต่อไปเอาส่วนตีนไปกินซะ
กูบ่ปล่อยมึงไว้แท้บักผัว ว้าวไอ้จ้อยเก่งอีดีเตะเมียปิ้วเลย
แน่นอนอยู่แล้วสมาคมพ่อบ้านใจกล้าจงเจริญ
ผัวผัวเอ้ยมันหายไปใส่ของมันวะ ตอนแลงมาหาน้องอีกเด้อไอ้กำพร้า <laughs> นี่นี่บักผัวมันมีกิ๊กบ่นี่ตอนนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแล้วบรรดาพ่อผัวของพวกเฮามันหนีไปมีเมียน้อยแม่นแล้วเมื่อวานนี้กูก็ตามไปจับจนฮอดห้านเบียร์นี่มันถึงขั้นวิกฤตละได เรื่องราวแบบนี้มันบ่เคยเกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเฮา แบบนี้พวกเฮาสิจัดการมันจังไดล่ะผัวไผไผก็ฮักคันสั้นส่งสไนเปอร์มือดีของพวกเฮาไปจัดการอีเมียน้อยนั่นซะสามวันก่อนหน้านั้นที่สมาคมพ่อบ้านใจกล้าพวกเฮาจะต้องวางแผนโค่นล้มระบอบเมีย
พวกเฮาบ่เคยเฮ็ดวิธีที่เสี่ยงตายแบบนั้นมาก่อนเลย กูว่าพวกเฮาตายแท้ๆรอบนี้
แผนมีอยู่ว่าให้พวกเฮาไปหามีกิ๊กมีเมียน้อยซะ
วิธีนั้นตายแบบบ่ได้เกิดเลยละ
วิธีการที่เสี่ยงหลายเท่าใดโอกาสสำเร็จมันยิ่งสูงผีน้อยเห็นดีนำกับวิธีนี้แล้วพวกสูสิเอาจังใด
เอาตายเป็นตายวะลงเรือลำเดียวกันแล้วเด้
ฮิฮิโทรหาผัวคนอื่นก่อนดีกว่า เป้าหมายเมียน้อยจัดการสำเร็จ จัดการเป้าหมายต่อไปเลย หับซาเป้าหมายที่สองล็อกเป้า
มีคนเอาใจแบบนี้มีความสุขซะเหลือเกิน
เฮ้ยมีความสุขหลายแม่นบ่บักผัว น้องก็มีความสุขคือกัน
เฮ้ยหัวระเบิดเลยอยู่บ่ได้แล้วกู
ภารกิจจัดการเมียน้อยสำเร็จ